จะมาบอกความแตกต่างของภาษาลัวะให้ฟังนะคะ เนื่องจากว่าบีมลงคลิปของบีมแล้วก็บีมพูดถึงภาษาลัวะ ซึ่งเป็นภาษาลัวะที่บีมใช้ที่หมู่บ้านตัวเองนะคะ แล้วก็ก็จะมีคนมาบอกว่าภาษาบ้านฉันเป็นอย่างนี้ ภาษาบ้านฉันเป็นอย่างโน้นอะไรแบบนี้นะคะบีมจะบอกว่าภาษาลัวะเนี่ยมีความแตกต่างกัน คือเยอะมาก มีความแตกต่างกันเยอะมากจริงๆ บีมเป็นคนแม่แจ่ม ในอำเภอแม่แจ่มเนี่ยมีหมู่บ้านลัวะอยู่หลายหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นกอกน้อย มืดหลอง บ้านแปะ บ้านของ บ้านเฮาะนะคะ ห้าหมู่บ้าน ห้าหมู่บ้านเนี่ยภาษาไม่เหมือนกันเลยสักหมู่บ้าน ทั้งๆที่อยู่อำเภอ อำเภอเดียวกันนะคะ แล้วถ้าลัวะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เอ่อ น่านจะยิ่งต่างกันไปใหญ่ไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ภาษาลัวะก็จะแบบ คือต่างหมู่บ้านก็ต่างภาษา ต่างอำเภอก็ต่างไปอีก ต่างจังหวัดก็ต่างไปอีก ถ้าเราไม่คุ้นชิน แล้วไม่อยู่ใกล้กันน่ะ เราก็จะฟังภาษาของกันและกันไม่ค่อยออก แล้วก็หรือไม่ออกเลยก็มีนะคะ เอ่อ บีมอยู่ใกล้บ้าน บีมอยู่ในอำเภอแม่แจ่ม แล้วก็อยู่ติดกับแม่ฮ่องสอน บีมก็จะฟังภาษาของฝั่งแม่ฮ่องสอน แล้วก็ในอำเภอแม่แจ่มเนี่ยออกหมดนะคะ แล้วก็ทางบ้านทางแม่ฮ่องสอนเนี่ยยังมีกองลอยที่บีมยังฟังไม่ค่อยออก แต่ก็พอจะสันนิษฐานหรือเอามาประกอบกัน แล้วก็สันนิษฐานได้ว่าเออประโยคนี้คืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แค่นี้แหละค่ะ ที่จะมาพูด <laughs> อยากให้ทุกคนมา อยากอยากจะให้มันเคลียร์เนาะ เพราะว่าเออฉันก็รู้ว่าทำไมมันไม่เหมือนฉันอะไรประมาณเนี้ยคนคนเขาก็จะบอกแบบนั้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เข้าใจภาษาของลัวะเนาะ ภาษาของลัวะเนี่ยจะไม่มีภาษาเขียนอ่าขอเล่าต่อไปเลยให้มันยาวไปเลย ภาษาลัวะภาษาลัวะจะไม่มีภาษาเขียนนะคะ แต่ถ้าจะมีตอนเนี้ยคือคนที่ลัวะที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยจะมีคัมภีร์อ่าที่เขียนด้วยภาษาลัวะซึ่งเป็นภาษาลัวะที่เพิ่งเพิ่งประดิษฐ์มาใหม่เมื่อไม่นาน เมื่อไม่นานนี้ก็คือก็ก็อาจจะก่อนที่บิมจะเกิดแล้วก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช่แบบสมัยยุคนู้นนะอ่าความเชื่อของลัวะเนี่ยเขาบอกว่าลัวะเนี่ยสร้างภาษาอะไรก็โดนแย่งไปอ่าตรงเวลาบิมเล่าเรื่องเนี้ยบิมอ่ะจะจะชอบถูกถูกด่าหรือถูกคอมเมนต์แบบไปในทางที่แบบติดเป็นลบอะทุกคน แต่ว่าบิมก็อยากจะมาเล่าให้ฟัง แต่ทุกคน อยากอยากให้แบบเข้าใจเนาะว่าว่าว่ามันเป็นเรื่องเล่าสืบๆต่อกันมา ซึ่งจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนั้นก็ไม่อาจรู้ได้ แต่ทุกครั้งที่บีมเล่าก็จะมีคนมาว่าให้ รอบนี้จะมาเล่าอีกหนึ่งครั้ง ขอเล่าเป็นครั้งสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ คือมีเรื่องเล่าอยู่ว่าลัวะเนี่ยสมัยก่อนน่ะเป็นเป็นคนที่สร้างภาษา สร้างภาษาไทยก็โดนคนไทยแย่งไป อันนี้พูดอันนี้เริ่มแล้วนะ สร้างภาษาคำเมืองก็โดนคนเมืองแย่งไป สร้างภาษากะเหรี่ยงก็โดนคนกะเหรี่ยงแย่งไป สร้างภาษาอะไรก็คือก็โดนแย่งไปหมดเลย จนสุดท้ายลัวะก็เลยมาคิดว่าต่อไปเราจะสร้างภาษาโดยที่จะไม่มีภาษาเขียน อ่า คนเขาจะได้ไม่ต้องมาลอกมาเอาไปได้ มายึดเป็นของตัวเองไปได้ ลัวะก็เลยไม่มีภาษาเขียน ลัวะก็เลยจะพูดกัน แล้วเวลาลัวะพูดกันเนี่ย ต่างหมู่บ้านต่างภาษา แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้กันนั่นแหละ อย่างที่หนูบอกเมื่อสักครู่ บีมบอกเมื่อสักครู่ มันก็จะฟังกันออกรู้เรื่อง นี่เป็นที่มา แล้วก็เขา แล้วก็ถ้าศึกษาดูดีๆ ถ้าอยากลองพูดภาษา เอ่อ ภาษา เขาเรียกว่าอะไร ภาษาชนเผ่าเนาะ เขาบอกว่าภาษาลัวะเป็นภาษาที่ยากที่สุด เป็นภาษาที่ฝึกยากที่สุดในบรรดาภาษาชนเผ่า ลัวะกะเหรี่ยง ลีซอ อาข่า มูเซอ อะไรเงี้ย เขาบอกว่าของลัวะเนี่ยยากที่สุด ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเคยได้ยินเรื่องเล่าแบบนี้ เรื่องเล่านี้แบบนี้บ้างนะคะ ถ้าได้ยิน บีมเชื่อว่ากะเหรี่ยงบางคนก็ยังเคยได้ยินเรื่องเล่านี้นะคะ แต่ขอร้องนะคะ หนูไม่อยากมีดราม่า บีมไม่อยากมีดราม่าเลยนะคะ เอ่อ เคยเล่าแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็มีดราม่าลงกระจุยกระจาย <laughs> อ่า แล้วก็ยังไงมันก็คือเรื่องเล่าเนาะ เรื่องเล่าที่เขาเล่าสืบๆต่อๆกันมา บีมไม่ได้เป็นคนแต่งหรือว่าเป็นคนที่อุปโลกขึ้นมาเองเนาะ ก็ฟังฟังเขาเล่ามา เราก็ เราก็ฟังหูไว้หู ฟังใช้วิจารณญาณในการฟังเนาะ บางทีคือมันก็เป็นกุศโลบายว่าทำไมภาษาเราถึงยากจัง ก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากให้เล่าเรื่องอะไร บอกได้ ถ้าบีมเล่าได้ ถ้าบีมเล่าได้บีมจะเล่า ถ้าบีมเล่าไม่ได้บีมก็จะไปศึกษาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ